เตรียม
กล้องหมูใจ
เจ้า
คืออยู่
พ่อใหญ่ไหวได้ แซ่บๆครับ ร้อยเลือด สุดยอดเลยครับ เขาขวลงไปอีกจังหน่อย
โอ้หอมกว่าขวเนาะ
ขัวไม่ไหม้เงี้ยเงี้ยเงี้ยห้วย
เดี๋ยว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 เอาซิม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 
ไหม
ไปยังไงซิมไหม
สด
สาดสาดเด้อสาดสาดเด้อ
โอ้ยบัทัน
โอ้โห แซ่บวะ
จานมาบาท
ไปกันอยู่บ้านเนี่ยว่าจะได้แนวกินที่ดี
เดี๋ยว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 เอาซิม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 
ไหม
ไปยังไงซิมไหม
สด
สาดสาดเด้อสาดสาดเด้อ
โอ้ยบัทัน
โอ้โห แซ่บวะ
จานมาบาท